สวัสดีจ้า จะพามาดูความทรงจำอีกแล้ว อันนี้ก็เป็น กอแก้วมังกรกลางป่ายางนะคะ กอใหญ่ ณ ปัจจุบัน ผุจนล้ม ไปหมดแล้วค่ะ ตอนนั้นที่เราถ่ายมันก็กำลังเป็นดอก พอเป็นดอกเสร็จก็เป็นลูกสีเขียวๆ พอเขียวแล้วมันก็สุกจ้า พอสุกแล้วเราก็เลยไปทำการเก็บกินคาต้นกันไปเลย อันนี้ก็มดเยอะมาก เด็ดมามดดำเยอะมากค่ะ และเราก็ฝานกินกันกับต้นเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเนื้อขาวนะคะ ไม่ใช่เป็นเนื้อชมพู แก้วมังกรก็ประโยชน์เยอะนะคะ ช่วยในการขับถ่ายด้วย อันนี้ก็คืออร่อยนะคะ แต่มันอมเปรี้ยวนิดๆค่ะ ถ้าอยากให้หวานนะคะ เราก็ต้องเก็บไป วางทิ้งไว้สักวันสองวันค่ะ ให้มันเหี่ยว มันก็จะหวานมากค่ะ อันนี้กอใหญ่มาก เป็นแค่ความทรงจำไปแล้วค่ะ